สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาสำคัญจากบทที่ สิบสอง ของหนังสือ Quantitative Value กันนะคะ บทนี้เหมือนเป็นการเอ่อสรุปรวบยอดกลยุทธ์ที่เรียกว่า Quantitative Value หรือ คิว วี ที่เขาพัฒนามาตลอดทั้งเล่มเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ บทนี้หลักๆ เลยคือเขาต้องการแสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ คิว วี ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเอ่อมันทำงานได้จริงไหม ผลตอบแทนเป็นยังไง ความเสี่ยงแค่ไหน เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานอื่น ๆ ที่คนนิยมใช้กัน
ค่ะ อย่างเช่นพวก Magic Formula หรือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบรวมปันผล หรือดัชนี Market Weight Index พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาทดสอบย้อนหลังไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสิบเอ็ด เลยนะ ก็เกือบเกือบ สี่สิบ ปี คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยเอ่อนักลงทุนมือใหม่ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ส่วนนักลงทุนที่มีประสบการณ์แล้ว ผมว่าก็เหมือนได้ทบทวนความรู้กันไปครับ
ดีเลยค่ะ แล้วการทดสอบย้อนหลังหรือ backtesting ที่ว่าเนี่ยเขาก็ดูจากตัวชี้วัดที่เอ่อเราเรานักลงทุนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ ก็พวกผลตอบแทนทบต้นต่อปี หรือ ซี เอ จี อาร์ ความผันผวน หรือ Standard Deviation การขาดทุนสูงสุด Worst Drawdown แล้วก็พวกอัตราส่วน Sharpe กับ Sortino ครับ เอามาวัดผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงกัน
ค่ะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจไหม
โอ้ น่าสนใจมากครับ คือกลยุทธ์ คิว วี เนี่ยให้ ซี เอ จี อาร์ สูงถึง สิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับ
โอ้โห เกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ชนะขาดทุกเกณฑ์มาตรฐานเลย ทั้ง Magic Formula ที่ได้ประมาณ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ สิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู Index ที่ สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับผม
ชนะค่ะจริง ๆ ค่ะ แล้วในแง่ความเสี่ยงล่ะคะ ผลตอบแทนสูงขนาดนี้ ความผันผวนมันสูงตามไปด้วยหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้สำคัญ คือถ้าดูความผันผวนโดยรวมหรือ Standard Deviation เนี่ย คิว วี อาจจะพอๆกับดัชนีหรือสูงกว่านิดหน่อย แต่ว่านะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือความผันผวนเฉพาะขาลง หรือ downside deviation
อ๋อ ความเสี่ยงตอนลง
ใช่ครับ อันนี้ คิว วี ต่ำกว่า Magic Formula แล้วก็ใกล้เคียงกับดัชนี ทีนี้พอเรามาปรับด้วยความเสี่ยง พวกอัตราส่วน Sharpe กับ Sortino ของ คิว วี เนี่ย ก็เลยออกมาโดดเด่นกว่ามาก
ค่ะ อย่าง Sharpe ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ Sortino ได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นี่ถือว่าดีกว่าตัวอื่นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนครับ มันแปลว่า คิว วี ให้ผลตอบแทนส่วนเกินต่อหน่วยความเสี่ยงได้ดีกว่าจริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะเหวี่ยงบ้าง แต่ตอนลงอาจจะลงไม่หนักเท่า ทำให้พอคิดเทียบความเสี่ยงแล้วมันคุ้มกว่า แล้วเรื่องการขาดทุนหนักๆล่ะคะ Worst drawdown เป็นยังไงบ้าง
ตัว drawdown ของ คิว วี อยู่ที่ประมาณลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งถือว่าน้อยกว่า Magic Formula ที่ลงไปเกือบลบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ S&P ห้าร้อย ที่เคยลงไปหนักสุดถึงลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ การที่ขาดทุนน้อยกว่านี่มันก็ช่วยให้เอ่อฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เจ็บน้อยกว่า ฟื้นเร็วกว่า อันนี้นักลงทุนชอบแน่นอน
ค่ะ แล้วความสม่ำเสมอของผลงานล่ะคะ ดีตลอดหรือว่ามีแค่บางช่วงที่โดดเด่น
มีความสม่ำเสมอสูงมากครับ ถ้าดูเป็นแบบช่วงเวลาต่อเนื่อง ห้า ปี หรือ rolling periods เนี่ย คิว วี ชนะ Magic Formula ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาทั้งหมดเลยนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ แล้วถ้าเป็นช่วง สิบ ปีเนี่ย ชนะมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อีกครับ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่ ๆ แต่มาจากตัวกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็ยังพบว่ามันทำงานได้ดีทั้งในตลาดกระทิง ตลาดหมี หรือแม้แต่ช่วงวิกฤตครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่เอออาจจะมีคำถามว่าผลตอบแทนที่ดีขนาดนี้ มันเป็นเพราะไปพึ่งพาปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่ให้ผลตอบแทนดีในช่วงนั้นพอดีหรือเปล่าคะ เช่น หุ้นเล็กหุ้นถูกหรือหุ้นโมเมนตัมเขาได้ทดสอบเรื่องนี้ไหมคะ
มีการทดสอบครับ เขาเรียกว่า robustness test เพื่อดูว่าผลตอบแทนส่วนเกินหรือ alpha เนี่ย มันมีอยู่จริงไหม หลังจากหักผลตอบแทนตามปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ออกไปแล้ว
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือ คิว วี ยังคงสร้าง alpha ได้จริงครับ ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วย แสดงว่ากลยุทธ์มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วยตัวมันเองจริง ๆ ครับ มีเบต้าต่ำกว่า หนึ่ง นิดหน่อย คือผันผวนน้อยกว่าตลาด แล้วก็สัมพันธ์กับปัจจัย value ชัดเจน แต่ไม่ค่อยมีนัยสำคัญกับ momentum หรือ liquidity ครับ
อ๋อ แสดงว่ามันเน้นที่ value จริง ๆ แล้วก็สร้าง alpha ได้ด้วยตัวกลยุทธ์เอง แล้วจุดเด่นของ คิว วี ที่ใช้ตัววัดคุณภาพหลายตัวที่ดูซับซ้อนหน่อยเมื่อเทียบกับ Magic Formula ที่ใช้แค่ ROC เป็นหลักเนี่ย มันช่วยได้จริงไหมคะ
ช่วยได้มากครับ การคัดกรองคุณภาพอย่างละเอียดของ คิว วี เนี่ย มันพิสูจน์แล้วว่าสามารถแยกแยะหุ้น value ที่ดี ออกจากหุ้น value ที่อาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่ หรือ value trap ได้ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
ผลทดสอบก็ชี้ว่า หุ้นคุณภาพคุณภาพสูงตามนิยาม คิว วี เนี่ย ให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นคุณภาพคุณภาพสูงของ Magic Formula ชัดเจนเลยครับ ในทางกลับกัน หุ้นคุณภาพคุณภาพต่ำของ คิว วี ก็ให้ผลตอบแทนแย่กว่าหุ้นคุณภาพคุณภาพต่ำของ Magic Formula อย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน
เหมือนกับว่าการคัดกรองที่ละเอียดขึ้น มันช่วยให้เลือกหุ้นได้แม่นขึ้นจริง ๆ นะคะ แล้วเขาเปิดเผยไหมคะว่ากลยุทธ์นี้เลือกหุ้นอะไรบ้าง หรือว่าเป็นแบบกล่องดำไปเลย
ไม่ใช่กล่องดำครับ ผู้เขียนเขาก็แสดงตัวอย่างหุ้น ห้า อันดับแรกที่ คิว วี เลือกในแต่ละปี ตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ มาให้ดูด้วยนะครับ หลายตัวก็เป็นบริษัทที่เรารู้จักกันดี แต่ณตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นมันถูกมากจริง ๆ จุดประสงค์ก็เพื่อความโปร่งใส แล้วก็เน้นว่าหัวใจสำคัญคือการทำตามระบบอย่างเคร่งครัดครับ ลดอคติส่วนตัวออกไป
น่าสนใจค่ะ เห็นว่ามีการเปรียบเทียบกับผลงานของผู้จัดการกองทุนจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เขาเอาผลตอบแทน คิว วี หลังหักค่าธรรมเนียมสมมุติ มาเทียบกับผลงานผู้จัดการกองทุน Value เก่งๆ สาม กอง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือ คิว วี ทำผลงานได้ดีกว่าทั้งหมดเลยครับ ทั้งในแง่ CAGR Sharpe Sortino Worst Drawdown แล้วก็ความสม่ำเสมอในการเอาชนะกองทุนเหล่านั้นด้วย
โห ชนะผู้จัดการกองทุนเก่งๆ ได้เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันก็อาจจะชี้เห็นว่าระบบเชิงปริมาณที่มันมีกฎเกณฑ์ชัดเจน เข้มงวดเนี่ย มันอาจจะเอาชนะผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ได้ในระยะยาว ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะมันช่วยลดอคติทางพฤติกรรม หรือพวกอารมณ์ต่างๆ ที่ทำให้เราตัดสินใจพลาดได้ดีกว่าครับ
สุดยอดเลยค่ะ งั้นสรุปแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้กลยุทธ์ คิว วี นี้ประสบความสำเร็จคะ
มี สาม ปัจจัยหลักๆ ครับผม หนึ่ง. ให้ความสำคัญกับมูลค่าเป็นอันดับแรก คือต้องซื้อหุ้นที่ราคาถูกกว่ามูลค่าจริงมาก ๆ มี margin of safety สูง ๆ โดยใช้ตัวชี้วัดที่พิสูจน์แล้วว่าดีอย่าง EBIT TEV สอง. คัดกรองคุณภาพอย่างละเอียด คือไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียว แต่ต้องเป็นของดีด้วย ต้องใช้เกณฑ์คุณภาพที่เข้มงวดมาคัดกรองต่อ เพื่อเลี่ยงหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงๆ เช่น เสี่ยงเรื่องงบการเงินไม่ดี หรือมีความเสี่ยงทางธุรกิจ สาม. ใช้กระบวนการเชิงปริมาณที่สม่ำเสมอ ก็คือทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ใช้ระบบ ใช้ checklist ลดอิทธิพลของอคติส่วนตัวทำให้กระบวนการมันทำซ้ำได้อย่างถูกต้องครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือบทที่ สิบสอง นี้แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ quantitative value ที่ผสมหลักการมูลค่าต้องมาก่อน กับการคัดกรองคุณภาพอย่างละเอียด แล้วก็เอาไปใช้อย่างเป็นระบบผ่านแบบจำลองเชิงปริมาณเนี่ย สามารถเอาชนะตลาดได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่ทดสอบ แถมยังจัดการความเสี่ยงได้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานอื่น ๆ หรือแม้กับผู้จัดการกองทุนที่เป็นมนุษย์ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ กลยุทธ์นี้เหมือนใช้ประโยชน์จากความไม่มีเหตุผลในตลาดที่เกิดจากพฤติกรรมนักลงทุน ขณะเดียวกันก็ช่วยให้นักลงทุนอย่างเราๆเนี่ยหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทางพฤติกรรมของตัวเองผ่านระบบที่ชัดเจน การเน้นซื้อหุ้นคุณภาพดี ในราคาที่เหมาะสมนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญของความสำเร็จนี้จริง ๆ ครับ